ท่านก็เป็นผู้ มีกิเลสเช่นเดียวกับพี่น้องชาวไทยเรา แต่ต่างที่ท่านสร้างพระบารมีมาเฉพาะองค์ปัจจุบันคือพระพุทธเจ้าของเรานี้ ทรงสร้างพระบารมีมาสี่อสงไขยแสนมหากัป จึงได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา ก่อนที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จ ออก จาก พระราชวังกรุงกบิลพัสเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระองค์ได้รับความทุกข์ความลำบากถึงขั้นสลบสลาย จนได้ตรัสรู้ขึ้นมาเป็นธรรมอันเอกในพระทัยแล้ว พระธรรมจึงปรากฏขึ้นในพระทัยเป็นอันดับแรกของพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ขึ้นมา จากนั้นก็ทรงประกาศพระธรรมคำสั่งสอนให้แก่บรรดาสัตว์ทั้งหลายก็ได้บรรลุธรรมขึ้นมาเป็นลำดับลำดา จนกลายเป็นพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าขึ้นมาเรียกว่า พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นี่เป็นดวงใจแห่งพี่น้องชาวไทยทั้งหลายที่ได้เทิดทูนกราบไหว้บูชาตลอดมา จงพากันบำเพ็ญตนให้ อยู่ในธรรมของพระพุทธเจ้ามีขอบมีเขตมีเหตุมีผลมีหลักมีเกณฑ์ในการประพฤติเนื้อประพฤติตัว จะเป็นคนดี เราอยู่ในโลกนี้ โลกนี้เรียกว่าโลกหาอยู่หากินเสาะแสวงหาการทำมาหาเลี้ยงชีพแปลกๆต่างๆกัน พอสำเร็จไปในวันหนึ่งวันหนึ่งนี่เรียกว่าที่พึ่งส่วนร่างกายที่เราเกิดมานี้ ร่างกายนี้มีจิตใจดวงสำคัญดวงหนึ่งที่แทรกอยู่ภายในนั้น ท่านเรียกว่าใจ คือนักรู้สิงสถิตอยู่ในท่ามกลางแห่งร่างกายของสัตว์และบุคคล และปรากฏตัวขึ้นมาด้วยอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่ว ปรากฏให้เป็นผู้เป็นคนเป็นสัตว์เป็นเปรตเป็นผีตลอดนรกอเวจีขึ้นไปจากใจดวงนี้ที่สร้าง ความดีความชั่วแปลกๆต่างๆกันไปเพราะฉะนั้นกำเนิดแห่งสัตว์จึงไม่เหมือนกัน ตามท่านแสดงไว้ในหลักธรรมว่ากัมมังสัตเตวิภัชติ ยะดิดังหินัปปนีตัง กรรมเป็นธรรมชาติที่จำแนกแจกสัตว์ทั้งหลายให้มีความประณีตเลวทรามต่างกัน เพราะกรรมของแต่ละคนละคนทำไว้ไม่เหมือนกัน ผู้ทำดีย่อมได้รับผลดีผู้ทำชั่วย่อมได้รับผลชั่ว ไปเกิดก็ต้องไปเกิดในสถานที่ดีที่ชั่วตามอำนาจแห่งกรรมที่ตนทำแล้วนั่นแหละจะนอกเหนือจากกรรมดีกรรมชั่วนี้ไปไม่ได้ ท่านจึงสอนให้ บำเพ็ญตนเองตามอำนาจแห่งบุญกรรมของเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนี้เรียกว่ามีบุญพอสมควร แล้วได้พบพระพุทธศาสนาได้บำเพ็ญตนเป็นคนดีเพื่อหล่อเลี้ยงจิตใจอันเป็นส่วนสำคัญภายในร่างกายของเรา สำหรับร่างกายนี้จะมีอยู่ได้เพียงอายุไขของคนและสัตว์ตัวหนึ่งๆเท่านั้นไม่นอกเหนือไปจากนี้เลย พอพ้นจากนี้แล้วจิตใจซึ่งเป็นของไม่ตาย ออกจากร่างนี้แล้วก็ไปเกิดในภพหน้า เรียกว่าเกิดเป็นชาติใหม่ขึ้นมา เป็นสัตว์บ้างเป็นบุคคลบ้างเป็นเทบุตรเทวดาบ้างเป็นเปรตเป็นผีบ้างเป็นสัตว์นรกหมกไหม้บ้างตามอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วของตน ท่านจึงสอนให้ ระมัดระวังตัวของเราสำคัญที่สุดคือใจผู้จะท่องเที่ยวไปในวัฏฏะสงสารไม่มีประมาณนี้ ให้ได้รับคุณงามความดีเข้าสู่ใจของตน คนมีการทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนานี่คือสร้างอัตตสมบัติคือสมบัติเฉพาะตนโดยแท้เข้าสู่จิตใจ เมื่อตายแล้วท่านเหล่านี้จะไปเกิดในสถานที่ดีคติที่เหมาะสมเป็นลำดับลำดาไป ส่วนผู้ที่สร้างความชั่วช้าลามกนั้นก็เรียกว่าสร้างบาปสร้างกรรมสร้างฟืนสร้างไฟเผาไหม้ตัวเองตลอดไป เช่นเกิดมาในชาตินี้ เฉพาะอย่างยิ่งมนุษย์เราพอรู้จักบุญจักบาปอยู่บ้างก็สร้างแต่บาปแต่กรรมไม่คำนึงถึงผลดีผลชั่ว บาปบุญนรกสวรรค์อะไรเลยตื่นขึ้นมาในวันหนึ่งวันหนึ่งสร้างแต่บาปจนถึงค่ำถึงค่ำคนหนึ่งอายุประมาณเท่าไหร่ อายุยี่สิบปีสามสิบปีจนกระทั่งถึงวันอายุไขถึงวันตายสร้างแต่บาปแต่กรรมตั้งแต่ตื่นตั้งแต่ ตกคลอดออกมาพอรู้จักเดียงสาภาวะแล้วก็สร้างบาปสร้างกรรมจนกระทั่งถึงวันตายคนนี้เรียกว่าได้บาป เต็มหัวใจ ตายแล้วไม่มีอะไรช่วยได้บาปนี้จะเป็นเครื่องทรมานจิตใจของผู้สร้างบาปตั้งแต่วันเกิดมาจนกระทั่งถึงวันตายนั้นได้มากมายขนาดไหนนั่นแหละคือกองทุกข์ ที่จะเผา